การลงผลตรวจ ATK สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ ในแอปพลิเคชัน H โฟร์ ยู plus ซึ่งเมื่อเราลงผลแล้ว ผลตรวจของเราจะลิงก์ข้อมูลไปยังกระทรวงสาธารณสุขทันที อันดับแรก ติดตั้งแอปพลิเคชัน H โฟร์ ยู plus ในมือถือของแต่ละท่านตามขั้นตอนดังนี้ค่ะ จากนั้นเข้าไปในแอป H โฟร์ ยู เลือกเข้าสู่ระบบ กรอกเลขบัตรประชาชนและรหัสผ่าน ซึ่งเราสามารถเลือกรหัสผ่านได้เอง เข้าสู่ระบบ กรอกข้อมูลส่วนตัว และกดสัญลักษณ์ลูกศรสีฟ้า กรอกเลขบัตรประชาชนและยืนยันรหัสผ่านอีกครั้ง ระบุเพศ กรอกเบอร์โทรศัพท์และอีเมลถ้ามี จากนั้นเข้าสู่ระบบเพื่อประเมินความเสี่ยงและลงผล ATK โดยกรอกเลขบัตรประชาชนและรหัสผ่าน กรอกข้อมูลส่วนตัว ที่อยู่ให้กรอกเป็นที่อยู่ของโรงพยาบาล ลงทะเบียนสำเร็จ เข้าระบบโดยกดที่ปุ่ม Home รูปบ้านขวามือบน เลือกข้อ สอง สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ เริ่มทำแบบคัดกรอง เอช ซี ดับเบิลยู หนึ่ง คือบุคลากรที่ทำหน้าที่ดูแลผู้ป่วย สัมผัสใกล้ชิดผู้รับบริการ สัมผัสสารคัดหลั่ง บุคลากรเสี่ยงเจ็บป่วยรุนแรง กลุ่ม หกศูนย์แปด เอช ซี ดับเบิลยู สอง คือบุคลากรทางการแพทย์ที่ไม่ได้สัมผัสใกล้ชิดผู้รับบริการ บุคลากรธุรการ บุคลากรสำนักงาน และบุคลากรสนับสนุนอื่นๆ ควรเลือกให้ตรงกับบทบาทหน้าที่ของตนเอง ลงผลตรวจ ATK โดยเลือกตรวจ ATK แนบภาพผลตรวจ ATK กดยืนยันผลตรวจ ลงผลเรียบร้อย ระบบจะแจ้งเตือนให้ท่านประเมินความเสี่ยงและตรวจ ATK ในครั้งถัดไป ในระหว่างนี้ หากท่านมีอาการเข้าเกณฑ์สอบสวนโรคหรือ พี ยู ไอ หรือเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง สามารถตรวจ ATK ได้เลยทันที ไม่ต้องรอถึงเวลาที่ระบบแจ้งเตือน ด้วยความปรารถนาดีจากงานป้องกันและควบคุมการติดเชื้อ โรงพยาบาลผาขาว